สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีกับบรรยากาศยามเช้าอรุณสวัสดิ์กับคุณตาธงชัยนะคะ คลิปนี้ ก็ไม่ได้ไปไหนเช่นเคยนะครับ อยู่ที่เก่าที่เดิมโอ้ยคุณตา ทำไมแมมมอมจังเช้านี้ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ อืม สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับผม
อันนั้นคุณตา
สอนครับ
คุณตาสอนนะวันนี้
ครับผม
วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรครับ
ก็วันนี้จะ ให้ควานนะครับที่
ฝึกฝึกควานใช่ไหม
ฝึกควานหน่อย
อ่า เราจะฝึกควานนะคะ
เพราะว่าแต่ก่อนก็ จับแต่ว่าว่านะครับตอนนี้ก็ต้องให้มา
อืม เริ่ม
เลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่ง
ครับเพราะว่าฝึกมานานแล้วก็ต้อง ขยับเลื่อนไปเรื่อยนะครับ
เอ่อ ขยับตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับเราจะทำแบบเดิมๆไม่ได้นะครับนะ
โอ้โห คุณตาดูคุณตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
ไป
อ้าว ควานมา ควานมากันแล้ว เอาแล้วดูดู เราจะฝึกงานแต่ดูทำไมต้องไปวุ่นวายอะไรกับผู้จัดการดูสิดู อ้าว เห็นไหมนั่นกัดกันแล้ว แย่งกันละ แย่งหน้าที่เป็นผู้จัดการกันละ มาเร็วๆมาฝึก เอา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  วู้ โอ้นี่เพิ่งตื่นเช้ามานะคะเนี่ยสวัสดีครับ รายงานตัวครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายรัชชาดุมากครับ
ชื่อเล่นว่า
แมนนะครับ
แบนแล้วก็
เราอะเร็วๆอะโอ้
อะไร เร็วๆหนูเขารอเป็นบริการนะ อะไรยังไม่รู้เรื่องอีกวันนี้ฝึกงาน
เป็นไงอ่ะ
ฝึกเนี่ยไหมเลื่อนขั้นมาจากวาวามาเป็นตะทงนี่
ไม่ไม่
เฮ้ยไปเอาคลาดมา
อย่าทำเมื่อวาน
คลาดอยู่ไหน วาวา
เดี๋ยวในรถอะ
วาวาก็จะให้ทำเหมือนกัน
เนี่ย
โน่นโน่นโน่นข้างหน้ารถ วันนี้ธรรมดาที่ไหนให้เลื่อนขั้นอ่ะเออนั่นแหละ ธรรมดาเขาไม่ได้ให้เลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้เลย เนี่ยถือว่าเป็นเด็กเส้นนั่นนี่
เส้น
เอาเอา ฮะ เด็กเส้นอะไรนะ เด็กเส้นม้อยเหรอ <laughs> ใช่ไหม
ไม่
เร็วเรา
เอาไปเร็วๆโอ้ พวกเขารอเป็นบริการเอาสั่งกระทงถอยก่อน
กระทงถอย ถอยกระทง
เสยหูไม่ดีครับ
ถอย ถอยหรือเดินหน้า
เอาถอยถอยเอาไป ไม่ถอยเราก็เข้าเอง เพราะว่าเราส่งเสียงเขาแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
หมาโดนคน
เออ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 นั่นหันหน้าเข้าแล้วโอ้โอ้สู้แล้ว เอ๋ ตาธงเขาจะแบบว่าหูตา ฝ้าฟางนะคะทุกท่าน
มาเลย
ก่อนจะเข้าก็ต้องแบบส่งเสียงก่อน ตาธงบางทีแบบส่งแล้วก็ยังแบบไม่ได้ยินไม่เห็น
ครับบางทีนะครับนี่
เออบางทีไพรสน
เดินมาเนี่ย มาจับตรงนี้แล้วยังไม่รู้ว่าเดินไหน
คนมา มีสะดุ้งด้วยนะบางทีสะดุ้งใส่
อย่างนี้ครับสิอยู่นี่เลยแล้วก็โอ้ย
เออ <laughs>
โอ้ ตัวใหญ่เอ้ยเราก็นึกว่า
เอาแถวแถวขาก่อนหมูนู่น
ไม่เรามองเห็นก็แกนึกว่าแกมองเห็นแล้วไง
เออ
ไอ้เราก็มาถึงก็ จับไปโดนจับเสร็จก็จะเดินไป
ใช่
นี่เลยครับเราก็ตกใจเออ
เออตกใจ ตาธงตกใจเราทั้งทั้งที่เราส่งเสียงมาแล้ว
โอ้นึกว่าอะไร
ต้องขาลูกต้องขานั่นน่ะไป
จูงตาไปโกน
อ่ะจูงตาไปสนจะจูงตาไปทางนู้นนะ ตามอมแมมมากเลยแสดงว่าเมื่อคืนนอนด้วยเนาะ
นอน
อ่าเมื่อคืน
นอนนอนนอน
เมื่อคืนนอนนะคะเพราะว่ามีรอยเห็นไหม ตรงตรงขาเขาจะติด
นี่ไม่ต้องดูยากครับนี่นี่มาดูนี่รอยนอน
อืม หลักฐานการนอนของคุณตา
อ่าจะมีแน่นอนครับนี่แน่นอน
อืม
นี่
นี่คือหลักฐานหลักฐานการนอน
ตรงขาขาหลัง นี่ตรงขาหลังนะครับนี่ตรงตรงตาพิง
อืม โอ้นี่ก้อนหินนี้ทำไมน่ากลัวจังเลย
อันนี้เดี๋ยวไปตาชูเด้
แล้ว
อ่าอันนี้รอยงานะครับนี่รอยงานี่มาดูรอยงา
เอางาไปอยู่นู่น
นี่รอยงาอยู่นี่ คือหัวอยู่ตรงนี้หัว
อืมหัวเขา
หัวงา
เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือคือหมอนของเขานะคะนี่เนินนี้
ครับ
ขาขาก็จะอยู่ล่างๆหน่อย
ครับนี่แต่
การลุกการลุกของเขาเห็นไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไม่ติดคุณตาจะนอนข้างเดียวฝั่งนู้น อะ ทำต่อสิคะ คุณอุตส่าห์ให้เลื่อนขั้นแล้วคุณทำไมทำ เอาหอบขึ้นรถ
เอาให้ขอมือหนู
โอ้ให้พ่อกวาดก่อน
ให้พ่อกวาดขึ้นมาอีก
อันนี้ทำงานช่วยกันดีมากวันนี้คือวันอะไรครับนี่คลิปนี้ที่เราถ่าย
มันจุกครับ
วันศุกร์นะคะแต่ว่าหมูแบน
หยุด
หยุดโรงเรียนนะคะโอ้เราก็ได้มาฝึกเป็นควานช้างใช่ไหม เดี๋ยวอี
รอไว้
พี ต่อไปนะครับจะได้ฝึกขึ้น
ต่อไปก็จะขี่เองไงครับ
ขึ้น ขึ้นวาวา
ขี่เองขึ้นเอง
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
นะถ้าดีใจ
วิว
งิว
เพราะว่าต่อไปก็ต้องขึ้นเองขี่เองนะครับ
ใช่แล้วต่อไปก็ต้องขึ้นเองอ่ะเขากวาดเสร็จแล้วหอบขึ้นเร็วๆ คุณตามองอยู่เห็นไหม หอบไม่ต้องเอาคลาดเราหอบมือเลย
คุณตาคิดอะไรอยู่
คุณตาคิดอะไรอยู่คุณตาไม่ได้คิดอะไรคุณตาคิดแต่ว่าจะมีของให้กินไหม
ตาบอกว่า ตาบอกว่าอยากเตะเด็กดี
โอ้อยากเท
ลีลาลูก
นึกว่าเป็นไอ้ชานมถั่วพูหรือเปล่าคุณตาอย่างเงี้ย เอายกให้ขึ้น กินเยอะก็ต้องทำงานเยอะ เออหอบทีละน้อยอะเนาะ ตัดเอายกขยะไปขึ้นเออ ทำงานไม่สมตัวเลย ใช่ไหม โอ้เจ็บหลังแล้วดูอะ เพิ่งหอบก็เจ็บหลังแล้ว เอาเร็วๆคุณตายืนให้กำลังใจอยู่
กินอะไรชักชาแท้เวลากินนะโอ้โห
กินเหมือนอะไรนะ
กินเหมือนนักมวย
กินเหมือนนักมวยทำงานเหมือนคนป่วย
ทำงานเหมือนคนป่วย
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยววันนี้จะทำไก่ใต้น้ำให้กินไหน กินไหม
กิน
เนี่ยกินก็ทำงานดีๆ
ฝีมือแม่ใช่ไหม
หืม
เอาฝีมือแม่หรือฝีมือพ่อ
ฝีมือพ่อ
อ่าเขาอยากกินฝีมือพ่อ
เอาแบบซดน้ำได้ไหม
เอาชุบน้ำด้วย
โอ
เออ้
เดี๋ยวจะใส่น้ำให้
ต้มเอาเลยดีไหม
ต้มดีไหม
<laughs> ต้มมันรสชาติไม่เหมือนกันเนาะ
อืมไม่เหมือน โอ้ทำไมเสียเวลาที่จะทำอะไรชักชาแถว
เอาโอ้เร็วเร็ว เร็วเอากองนี้พ่อไม่ต้องช่วยเดินให้หมูทำคนเดียวเพราะว่าหมูเลื่อนขั้นแล้ว เออดูตาเออคัน เออ
มาเร็ว
อันนั้นคืออาการคันของเขานะคะ
ตาตบมือให้แล้ว
โอ้ตบมือให้บอกไม่ใช่คันหรอโอ้ตบมือให้ตบมือให้
เออไม่ใช่คัน ตาตบมือให้เมื่อกี้ปุ๊บปะปุ๊บปะ
เอาทงตบ
ก็เหมือนคนเราแหละตบมือแล้วเสียปุ๊บปะปุ๊บปะอะไร
เออเออเออ
เออเอา
เอาเร็วๆ สารเลื่อนขั้นให้มาระดับขั้นสูงสุดเลยนะนี่
โอ้
จากระดับล่างสุดมาเป็นขั้นสูงสุดเลยนี่ไม่ธรรมดาที่ไหน
เออ ระดับเลี้ยงคนแก่ได้เลย
อืม
ฝึกเลี้ยงก่อน นี่แหละครับควานช้างเราดูแบบนี้ก่อนนะครับ
อืมดูแบบนี้ก่อน ถ้าทำงานผ่านความลำบากช่วงขั้นแรกแล้วก็คือ อืม
ได้ครับ
อืมเพราะว่าจะมาขี่ช้างอย่างเดียวไม่ได้ช้างอดตายแน่นอน
อืม
ใช่ไหม บางคนบอกว่าอยากเลี้ยงช้างแต่ว่าอยากจะขี่แต่ช้าง
แต่ว่า
ไม่อยากตัดหญ้าไม่อยากทำความสะอาด
ไม่อยากตัดหญ้าไม่อยากทำความสะอาดอยากให้แหงานเลยมันไม่ได้นะครับ
อืมมันไม่ได้มันไม่ได้ เราต้องเริ่มต้นจากขั้นนี้ เอ
เดี๋ยวอันนี้จะบอกว่า
อ
เวลาลงคลิปก็ถึงกับคุณตาตบมือให้
เออ
อะไรเยอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง
เดี๋ยวจะกวาดเอง ให้ตะเกเราเก็บเลยมีลูกน้องจะกวาดให้ครับ
เออ นั่นนี่ คุณตาแบบจ้องให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ไปไหนเลยดูสิ เหมือนอวาไหม ไม่เหมือน ใครนิ่งกว่า โอ้คุณตาแกผ่านประสบการณ์มาเยอะเห็นไหม
เอาปุกกี้มาไหม เออปุกกี้นู่น
อยากอะไรเอาผ้าเกาะขึ้นเลยเหรอ
ฮะ
หอบเลยเร็ว
เอาผ้าเกาะขึ้นเลยเหรอ
อี
ๆเนี่ยค่ะต่อขึ้นไม่ขึ้นแล้วหอบขึ้นดิดิ
นี่ไม่ใช่ช้างเหรอ
ไม่ขี้ช้างจะเป็นไร
โอ้เขาก็จับคนเลี้ยงช้างกับขี้ช้างกันแหละ
เนาะ มันไม่คือ ดูดูดู
โอ้ขยะขยายไปมั่วเลยทีนี้
เออเออนั่น
นั่นไอ้ตีหัวคนกว่าได้ยินนะ
นั่น <laughs> อ่าดูครับคุณตาคือให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ไปไหนเลยฮะ ตบมือคุณตาตบมืออีกสิ
ตบมือตาตาตบมือหน่อยเออวะ
เออ
เมื่อกี้คุณตาตบมือ
เออคุณตาตบมือโอ้สั่งได้คุณตาตบมืออีกสิคุณตา
เออ คุณตาตบมือหน่อย
อ้าวตบมือตบมือ
ตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อนคุณตา ตบก่อน
นี่ เงียบเลยกูยังคุณตาบอกว่าอืมยังไม่ได้คั้น <laughs> อันนี้คือหลักแรกนะคะนี่ อืมเอาให้สะอาดนะคะนี่ตอนเช้าเราก็จะแบบนี้นะคุณตาก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ
น่าอยู่
น่าอยู่มองไปมันก็น่าอยู่ทั้งช้างทั้งควานนะคะ
ตกใส่หัวผม
ส่วนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
แม่ เจ็บหัว
ทำไมอ่ะ
งานว่าอยู่ไม่น้มันตกใส่หัวงานเหรอ
โอ้ยนั่นแหละ คนโง่เนาะ <laughs> โอ้โหเป็นยังไงครับเดี๋ยวถามสัมภาษณ์ก่อนครับ เดี๋ยวจะถามสัมภาษณ์ก่อน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่าขั้นเริ่มต้นวาวากับ ขั้นสูงสุดกับคุณตาธง อันไหนดีกว่าครับ
กระทง อาหวามันดิ้น ดิ้นกวน
เอาเอาวากวนตาธงอ่ะ
นิ่ง
นิ่งมากเลยโอ้โหบอกแม่แม่ เอฟ ซี ใครสนใจมาทำความสะอาดแนะนำใครครับ
แนะนำ แนะนำตาธง
แนะนำตาธงครับใช่ไหม
ครับ
แต่หมูชอบ
ธันวา
หมูชอบธันวามากกว่าครับว่า
มันได้ลุ้นนี่เนี่ย
ผมได้ลุ้นมันได้ลุ้นมันได้ตื่นเต้น
ใช่
อ๋อ
แต่โตไปจะได้รุ่นกว่านี้โตไปอ่ะ
อืมโตไปจะได้ลุ้นกว่านี้อีกอ่ะ ถ้าชอบ
กดไลค์ ใช่กดแชร์อยากให้เรา
ก็ใช่
take care เข้ามาดูช่องช้างคู่ใจพายดำเนินครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ยิงหนูเลย
กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับเอ้าสองพ่อลูก สวัสดี
ค่
คร
ครั
ะ
บไหนครับสวยๆหน่อย
บ
สวัสดีครับ
หมู
มันตัวแข็งนี่